ตัวย่อต่างๆที่น่าจะเข้าใจนะครับนักเรียนลองฟังดูแล้วกันมีคำว่าอะไรบ้าง นะครับคำว่าโควิด -19 นะครับ ชื่ออย่างเป็นทางการสำหรับเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 19 นะครับ โดยใช้ชื่อว่าโควิด -19 นะครับ ซึ่งย่อมาจาก Coronavirus Disease Starting in 2019 นั่นเองครับ ซึ่งโคโรนาไวรัสเป็นกลุ่มของเชื้อไวรัสที่สามารถก่อให้เกิดโรคทางเดินหายใจในคน ซึ่งไวรัสกลุ่มนี้นะครับมีหลายสายพันธุ์ด้วยกันนะครับ องค์การอนามัยโลกครับ WHO นะครับ ย่อมาจาก World Health Organization นะครับ หรือองค์การอนามัยโลกนั่นเองครับ CDC ครับ CDC ตัวนี้นะครับเนี่ยอาจจะยินในข่าวบางสำนักนะครับ ซึ่ง CDC ตัวนี้ย่อมาจาก Center for Disease Control and Prevention ซึ่งเมืองไทยก็มีนะครับ ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคนะครับ ซึ่งกรมอนามัยได้จัดตั้งขึ้นที่เมืองไทยในปี 2020 ที่ผ่านมานี่เองครับ Endemic ครับ ENDEMIC ครับ Endemic นี่นะครับเป็นโรคประจำถิ่นนะครับ ที่เกิดขึ้นในท้องถิ่น แต่ของไทยเราไม่ค่อยมีนะครับ ซึ่งเมืองไทยเป็นเมืองร้อน เพราะฉะนั้นเชื้อโรคจะไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่นะครับ ส่วนคำว่า social distancing ตรงนี้ได้ยินบ่อยใช่ไหมฮะ social distancing คือระยะห่างทางสังคมครับ เป็นการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลเพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสนั่นเองครับ ส่วนการล็อกดาวน์ครับ LOCKDOWN lockdown ตัวนี้นะครับ แปลว่าการป้องกัน ในที่นี้หมายถึงการปิดประเทศหรือปิดพรมแดน ห้ามบุคคลในประเทศเดินทางออกนอกประเทศ และห้ามบุคคลภายนอกประเทศเดินทางเข้ามาในประเทศนะครับ ซึ่งตอนนี้รัฐบาลกำลังจะลดหย่อนนะครับต่างๆนานาเพราะว่าเมืองไทยเป็นเมืองนักท่องเที่ยวเนาะ เพราะฉะนั้นการลดหย่อนก็จะเริ่มเกิดขึ้นแล้วนะครับ เมื่อไวรัสมันลดลงนั่นเองครับ ส่วนคำสุดท้ายครับคำนี้เป็นคำศัพท์ทางการแพทย์ครับ isolation isolation I S O L A T I O N isolation คือการแยกตัวผู้ป่วยที่เป็นโรคติดต่อนะครับ ซึ่งโรงพยาบาลแก้งคร้อของเราก็มีแผนกนี้อยู่ด้วยนะครับ อยู่ตึกใหม่นะครับ ชั้น 13 นั่นเองครับ isolation มี 13 ห้องด้วยกันนะครับ ลองไปศึกษาดูด้วยกันนะครับ นี่คือคำศัพท์คร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับไวรัสโคโรนานะครับ นักเรียนคนใดนะครับ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับไวรัสโคโรนานะครับคำศัพท์ต่างๆนะครับ เชิญได้ที่ครูขวัญชัยท่องสนพันธ์นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาครับ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งนะครับ นักเรียนจะได้ขึ้นเรียนกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูจะมาบอกวิธีป้องกันเชื้อไวรัสต่อนะครับ ซึ่งตอนนี้ดีเจน้อยเสียงใสที่ครูฝึกสอนนะครับ พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ